สวัสดีค่ะ มาพบกับ maemhor sophia ไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะ เห็นถือพี่ขลังแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะ เราจะมาดูกันสิคะว่าพี่ขลังจะมาฟาดอะไร จะมาบอกอะไรคุณคะในช่วง 30 วันนี้ วันนี้วันที่ 16 นะคะ 16 เดือนนี้จนถึง 16 เดือนหน้า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เอาล่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใครนะคะ หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่นะคะ พิมพ์เพิ่มเพื่อนในแอปเขียวเลยนะคะ ถ้าใครกดลิงก์ในหน้าไบโอได้ก็กดเลยนะคะ แต่ถ้ากดไม่ได้ก็พิมพ์เพิ่มเพื่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก็มาดูกันสิคะว่าพี่ขลังอยากจะบอกอะไรเราคะ พี่ขลังอยากจะสื่อสารอะไรกับเรา อยากจะบอกอะไรกับเราในช่วง 30 วันนี้ค่ะ หลอกหลอน 51 ค่ะ ควบคุม 7 ค่ะ อำนาจ 44 ค่ะ ความสำเร็จ รักษา เอาละสิ่งที่แม่หมอเห็นนะคะ ที่ผ่านมานะ การที่คุณโดนควบคุมหรือการโดน control อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หรือโดนตีกรอบหลายๆอย่างเนี่ย มันตามหลอกหลอนคุณ มันทำร้ายคุณนะคะ นะ แต่คุณมีอำนาจในตัวเองอ่ะคุณมีอำนาจในตัวเอง คุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะนะ คือคุณอย่าปล่อยให้อะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมามันตามหลอกหลอนคุณเลยนะคะ เพราะฉะนั้นปล่อยให้มันผ่านไปค่ะนะคะ นะ คุณมีอำนาจในตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะ ภายในของคุณนะคะนะมีอำนาจในตัวเอง จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะขอให้คุณตัดพลังงานที่มันตามหลอกหลอนคุณอยู่อ่ะที่มันทำร้ายคุณอยู่อันนี้เลข34ไม่ได้บอกนะแล้วก็เลข53นะคะ ตอนนี้นะคะ ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่คุณรักษาใจตัวเอง ให้ดูแลตัวเองนะคะ สิ่งที่พี่ขางอยากจะสื่อสารก็คือ ใคร ที่มันควบคุมคุณอยู่ที่ผ่านมานะ มันอาจจะทำให้ความรู้สึกของคุณเนี่ยมันดิ่งไปเลย แล้วก็มันยังหลอกหลอนคุณอยู่ มันยังทำร้ายความรู้สึกคุณอยู่ เพราะฉะนั้นให้คุณกลับมารักตัวเองค่ะนะ กลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเอง รักษาใจตัวเองนะคะ ให้มันดีนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานเก่าๆ พลังงานไม่ดี พลังงานลบนะคะ เอามันออกไปจากชีวิตคุณเลยค่ะ สร้างพลังบวกให้กับตัวเองนะคะ คือสร้างพลังบวกมองโลกในแง่ดี มองโลกในแง่บวก แต่ไม่ใช่โลกสวยนะเพราะว่าชีวิตเราไม่ได้อยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์นะคะ เอาล่ะนะ สิ่งที่แม่หมอสิ่งที่ไพ่พี่ขลังแนะนำมาก็มีเท่านี้นะคะสำหรับอาทิตย์นี้นะคะเอาล่ะ ไพ่ใต้สำรับค่ะนะคะ29ค่ะความสมบูรณ์นะคะแน่นอนค่ะกลับมารักษาใจตัวเองกลับมาดูแลตัวเองนะคะแล้วก็อะไรที่มันตามหลอกหลอนหรือว่าทำให้คุณเนี่ยแพนิคหรือทำให้คุณ วิตกจริตกับสิ่งนั้นตัดมันออกไปซะนะคะแล้วดูแลตัวเองค่ะนะคะแล้วคุณสามารถที่จะสร้างพลังงานสร้างอำนาจด้วยตัวเองสร้าง ไอ้คำว่าอำนาจมันไม่ใช่อำนาจอย่างเดียวนะคือสร้างพลังงานที่ดีนะคะ และคุณจะประสบความสำเร็จค่ะไม่ว่าคุณจะอยากจะตัดใจจากใครหรือว่าอยากจะทำอะไรให้มันสำเร็จมันจะสำเร็จแน่นอนขอให้คุณรักษาใจตัวเองให้ เรียกอะไรอ่ะให้เคลียร์รักษาใจตัวเองให้ผ่องแผ้วรักษาใจตัวเองให้มัน flow อ่ะแล้วมันจะดีขึ้นนะคะแล้วความสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะเอาละสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างพลังงานดีๆน้อมรับกลับไปค่ะถ้าคุณมองว่าไม่ดีทิ้งไว้ตรงนี้ค่ะเอาละฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กัน และ ฝาก repost นะคะเพื่อสร้างสะพานบุญให้กับคนที่มีพลังงานตรงกันกับเราได้มาเห็นคลิปนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ